สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับซึ่งถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดโผนะครับจากที่ผมหาข้อมูลนะฮะหลายๆแหล่งแล้วก็คุยกับน้องๆนะครับก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่า ตู้ที่จะมาวันที่ 9 ก็คือวันพุธที่จะถึงนี้นะครับจะเป็นตู้ของน้อง Eiko LD นะครับคู่กับน้อง Vivi LD นะครับพร้อมปลดเลเวล 90 ทั้ง 2 คนเลยนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มวิเคราะห์ตู้กันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบอกว่า ข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สำหรับตัวแรกที่เราจะมาเริ่มกันก็คือน้องวีวีนะครับ สำหรับน้องวีวีนะครับก็เรามาพูดกันถึงจุดเด่นก่อนนะครับสำหรับจุดเด่นของน้องเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับจะเป็นการโจมตีที่ไม่สนค่าพลังป้องกันบาง skill นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ จะมีการโจมตีซ้ำนะครับจาก buff special buff ของ skill LD นะครับ จุดเด่นอย่างที่3นะครับการโจมตีของน้องวีวีเนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ย มาในรูปแบบของธาตุไฟนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงจุดด้อยกันนะครับสำหรับจุดด้อยของน้องเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับจะเป็นเรื่อง Special Buff ของ skill LD นะครับที่เวลาเราโจมตีหรือไม่ก็ตอนที่เรากด skill LD เนี่ยจะทำการลดเลือดฝั่งเราทั้ง3คนเลยนะครับ ตอนที่กด skill LD เนี่ยลดเลือดละ1ครั้งนะครับแล้วก็พอน้องวีวีเนี่ยออก action เสร็จนะครับก็จะมีการโจมตีซ้ำของ Special Buff จังหวะของการโจมตีซ้ำเนี่ยก็จะทำการลดเลือดฝั่งเราทั้ง3คนเช่นกันนะครับถึงแม้ว่าจะลดน้อยกว่าการกด skill LD ตอนแรกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบางจังหวะเนี่ย เป็นจังหวะที่บอสเนี่ยกำลังจะตีเลือดฝั่งเราแบบ3คนนะครับแล้วเรากด skill LD ของน้องวีวี ก็มีโอกาสที่จะโดนสวนทีเดียวตายได้เช่นกันนะครับ ตรงจุดนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ส่วนจุดด้อยอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นเรื่อง ตัวน้องเนี่ยไม่มี buff ให้กับเพื่อนเลยนะครับเรียกได้ว่า buff ทุกอย่างนะครับน้องให้ตัวเองคนเดียวล้วนๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องวีวีก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องพึ่งพานะครับตัวละครที่สามารถซับทีมได้แล้วก็ ต้องพึ่งพาแน่ๆตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวเติมเลือดกับตัวที่มีความสามารถของ HP Regen นะครับ พอไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยการโจมตีหลังจากที่มี Special Buff ของ Skill LD เนี่ยทุกๆการโจมตีจะทำให้เลือดลดไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ดึงเลือดขึ้นมาเนี่ยโอกาสตายยกทีมสูงนะครับสำหรับน้องวีวีนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความอวยของเพื่อนๆนะครับ ว่าเพื่อนๆจะกดหาน้องวีวีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ยสำหรับตัวผมนะครับ ผมคงไม่ได้กดนะครับ เพราะว่ามันมีตัวอื่นที่ใช้งานได้ดีกว่าน้องวีวีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อวยน้องวีวีแล้วคิดจะกดเนี่ยก็ขออวยพรให้เพื่อนๆท่านนั้นนะครับ กดออกง่ายๆนะครับ จะได้มีทรัพยากรเหลือไปกดตู้หน้านะครับ ต่อมาเราก็มาพูดกันถึงตัวหลักนะครับของตู้นี้นะครับ ก็คือน้องเอโกะนะครับ สำหรับน้องเอโกะเนี่ยก็หลังจากที่ได้อาวุธ LD นะครับ ก็ทำให้น้องเนี่ย สามารถซับทีมได้มากขึ้นนะครับ นอกจาก buff จาก skill 1แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดเด่นของน้องกันนะครับ หลังจากที่ได้อาวุธ LD แล้วนะครับ จุดเด่นของน้องเนี่ยจะเป็นเรื่อง ไม่ต้องสนใจลูกแก้วตอนลูกแก้วแตกนะครับ ถึงแม้ว่า ฝั่งเรานะครับ ตอนที่ลูกแก้วแตกเนี่ย ตัวบอสจะล้าง buff ฝั่งเราทั้งหมด แล้วทำการโจมตีเพื่อทำให้ตายเนี่ย แต่ว่า Special Buff ของ skill LD ของน้องเนี่ย มันไม่โดนลบด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นรูปแบบ Special Buff เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะโดนลูกแก้วแตกแล้วโดนโจมตีตาย ความสามารถของ Special Buff น้องก็จะทำงานนะครับ ก็จะทำการชุบชีวิตฝั่งเราทั้ง 3 คนขึ้นมานะครับ อย่างที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องชุบชีวิตอัตโนมัตินะครับ เมื่อเลือดฝั่งเราเนี่ยไม่ว่าคนใดก็ตามนะครับ ลดต่ำกว่า 50% เอฟเฟกต์นี้จะทำงานทันที จุดเด่นต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่อง buff ธาตุแสงให้กับทุกคนนะครับ โดยที่หลังจากที่น้องได้อาวุธ LD นะครับ Special Buff เนี่ยสามารถ buff ธาตุแสงให้กับทุกคนได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตัวน้องโจมตีเป็นธาตุแสงแค่คนเดียวนะครับ แล้วก็แปะ debuff แพ้ธาตุแสงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ buff ทีมให้โจมตีธาตุแสงได้นะครับ หลังจากที่ได้อาวุธ LD ก็ทำให้น้องสามารถ buff ธาตุแสงให้เพื่อนได้นะครับ แล้วก็จุดเด่นอันต่อมานะครับ จะเป็นเรื่อง Core Ability นะครับสำหรับ Core Ability ของน้องเนี่ยจะสามารถชุบชีวิตได้นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็จุดเด่นอีกอันนึงนะครับ ก็ สำหรับ Special Buff ของน้องเนี่ย 1 เกมนะครับ จะสามารถใช้ได้ทั้งหมด 9 ครั้งนะครับ นั่นก็คือการกด skill LD 1 ครั้งจะเพิ่มSpecial Buff นะครับ3 stack นะครับ แล้วเมื่อใดก็ตามที่น้องเอโกะชุบชีวิตนะครับ ก็จะลดไป1 stack เรียกได้ว่าถ้าเราไม่ได้เจอบอสที่ตีเลือดถี่ๆหรือว่าตีเลือดบ่อยๆเนี่ย บอกเลยว่าน้องเอโกะสามารถช่วยทีม ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เรียกได้ว่า ถ้าเกิดบอสไม่ได้ตีเลือดถี่แต่ว่า เราตายแค่ตอนลูกแก้วแตกเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับการใช้งานน้องเอโกะนะครับ ทีนี้เรามาดูจุดด้อยกันนะครับสำหรับจุดด้อยของน้องเนี่ยผมคิดได้อย่างแรกเลยนะครับก็คือ สามารถชุบชีวิตเนี่ยได้แค่9ครั้งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอด่านที่บอสตีเลือดที อย่างเช่นด่านLC ของ Queen นะครับที่บอสตีเลือดถี่นะครับตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับมีทั้งการ ตีเลือดอจากปกติของมอนก่อนแล้วก็ ตีเลือดจากเกรดแดงนะครับแล้วไหนจะมีเรื่องเกี่ยวกับ ลูกแก้วอีกนะครับเรียกได้ว่าการชุบชีวิต9ครั้งเนี่ยสำหรับด่านนี้อาจจะไม่เพียงพอนะครับอันนี้คือแค่ใช้คำว่าอาจจะนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่า เพื่อนๆจะเอาเอโกะไปลงทีมแบบไหนจัดทีมแบบไหนไปเล่นด่านนั้นนะครับอันนี้ก็คิดว่าเป็นจุดด้อยอย่างแรกเลยนะครับก็คือ ชุบชีวิตได้น้อยเกินไปนะครับก็9ครั้งนะครับเพราะว่าถ้าเราเจอด่านตีเลือดถี่ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันก็จะหมดไวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอด่านที่ตีเลือดไม่ถี่ก็สามารถอยู่ได้ทั้งเกมนะครับ จุดด้อยอันที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องถ้าเกิดเราเจอด่านที่ดูดธาตุแสงนะครับ ตัวน้องเอโกะก็จะโจมตีไม่เข้านะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น skill EX ก็ดี skill 2ก็ดีแล้วก็ command ตีเลือดนะครับที่เป็นเวอร์ชั่นหลังจากกด skill EX เนี่ยก็เป็นธาตุแสงทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอบอสดูดธาตุแสงเมื่อไหร่ เก็บน้องเอโกะเข้าคลังได้เลยนะครับ ส่วนจุดด้อยข้อสุดท้ายที่ผมคิดว่ามันก็เป็นจุดด้อยด้วยเช่นกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องถ้าเกิดใครในปาร์ตี้นะครับ1คน เลือดลดต่ำกว่า 49% เนี่ยมันจะทำการชุบชีวิตอัตโนมัตินะครับซึ่งตรงนี้ผมก็คิดว่าเป็นจุดด้อยนะครับเพราะว่าเลือดเนี่ย มัน 50% 49 50% เนี่ยผมถือว่ามันยังไม่น้อยเกินไปนะครับถ้าเกิดเป็นผมนะครับผมคิดว่าการที่มันจะ auto ชุบเนี่ยมันน่าจะอยู่ราวๆสัก 20% หรือไม่ก็ 30% เนี่ยแล้วค่อยทำการ auto ชุบเนี่ย มันน่าจะโอเคกว่า 49% นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้เนี่ยบอสมันจะเด้ง brave ของตัวเองก่อนแล้วค่อยตีเลือดนะครับหรือไม่ก็บางตัวเนี่ยจะทำการตี brave ใส่ตัวฝั่งเราเนี่ยสัก 4-5 ฮิตแล้วค่อยตีเลือดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บอสหลายๆตัวเนี่ยเวลาตีเลือดครั้งหนึ่งมันก็จะลดเลือดเกิน 50% เกิน 50% อยู่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้มันดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับสำหรับน้องเอโกะนะฮะ ทีนี้เราก็มา พูดกันถึง ตัวน้องกันนะครับสำหรับตัวน้องเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้เจอด่านอีเวนต์ของมันเองนะครับที่ AR อะไรบอสก็ตีเลือดตีเลือด ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องกดก็ได้นะครับจากที่ผมเนี่ยคุยกับน้องๆด้วยนะครับแล้วก็คิดเองด้วยนะครับ สำหรับน้องเอโกะมัน ไม่ได้มีความน่าที่จะเอาไปจับลงทีมขนาดนั้นนะครับสำหรับคนที่มีตัวเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นผู้เล่นใหม่กับตัวน้อยเนี่ยน้องเอโกะถือว่าช่วยคนที่แบบไม่มีตัวเยอะเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า จะได้เอาตัวน้องเอโกะไปเล่นด่านเก่าๆนะครับเพื่อที่จะผ่านด่านลูฟิเนียด่านเก่าๆแล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องกลัวลูกแก้วแตกนะครับสามารถเอาตัวยุคเลเวล90เนี่ยแล้วก็ใส่น้องเอโกะลงทีมไปตัวหนึ่งเอาไว้กันลูกแก้วแค่นั้นเองนะครับก็สามารถหาเหรียญเกราะม่วงลูฟิเนียได้ชิวๆเลยนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะกดหาน้องหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็รู้สึกเฉยๆนะครับเพราะว่าไม่ได้อวยน้องด้วยนะครับแล้วก็ค่า buff ต่างๆที่น้องให้กับปาร์ตี้เนี่ยมันก็ไม่ได้สูงใน way ที่ เป็นถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับตัวละครที่มีแค่อาวุธ LD เหมือนกันอย่างเช่น น้องริยูโดะอะไรอย่างเงี้ย buff ที่มันให้เพื่อนมันก็จะน้อยกว่านะครับแต่ว่า mechanic มันก็จะต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวละครสาย sup เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงนะครับแล้วก็จัดทีมยังไงให้ combo กับน้องเอโกะได้ แล้วก็แสดงประสิทธิภาพของตัวน้องเอโกะได้เต็มที่นะครับอันนี้ก็เป็น skill play กับความคิดของแต่ละคนด้วยเช่นกันนะครับว่าจะทำยังไงถึงจะใช้งานน้องได้เต็มประสิทธิภาพนะครับก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็น่าจะมีแค่นี้เองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับที่อวยน้องเอโกะนะครับแล้วก็คิดว่าจะกดหาน้องเอโกะแน่ๆเนี่ยผมก็ขออวยพรให้สมาชิกท่านนั้นนะครับกดออกง่ายๆนะครับเพื่อที่จะได้มีทรัพยากรไปกดตู้หน้าต่อไปนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับโดยการกดไลค์ผมนะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาน้องเอโกะกับน้องวีวี LD แล้วก็ปลดเลเวล90 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ